สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเอายานพาหนะทางทะเลมานำเสนออีกแล้ว คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเรือรบ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
USS Colonado LCS-4 หรือ Littoral Combat Ship เรือรบความเร็วสูงปฏิบัติการในพื้นที่ใกล้ฝั่ง เชื่อว่าความสามารถของมันลำเดียวสามารถต่อต้านภัยคุกคามจากเรือผิวน้ำ เรือดำน้ำ อากาศยาน กวาดล้างทุ่นระเบิด USS Colonado เป็นเรือรบอเนกประสงค์ สามารถแต่งเติมอาวุธตามภารกิจได้หลากหลาย เป็นผู้ปกป้องชายฝั่งจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ และเรือลำนี้ยังเคยเข้าฝึกความพร้อมรบร่วมกันทางทะเล โดยมันแวะจอดที่ท่าเรือสัตหีบ ในปี 2017 ตัวเรือออกแบบให้มีความคล่องตัว และทรงตัวได้ดี มีลักษณะตัดเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยาก เหมือนเรือรบซูมวอลคลาส ใครยังไม่ได้ดูลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ USS Colonado ปฏิบัติการฝั่งที่เป็นน้ำตื้นจนถึงทะเลเปิด หรือพื้นที่ที่เรือพิฆาตหรือเรือลาดตระเวนเข้าไม่ถึง ขนาดของเรือเล็กกว่าเรือฟริเกต สามารถบรรทุกยานพาหนะเล็กได้ มีดาดฟ้าจอดเฮลิคอปเตอร์ SH-60 และ MH-60 Seahawk ติดตั้งเรดาร์สำหรับตรวจจับเป้าหมายผิวน้ำและอากาศยาน มีระบบต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องยิงเป้าลวงอาวุธนำวิถี 4 ชุด ติดตั้งปืนเรือ MK110 57 มิลลิเมตร ปืนกล 12 มิลลิเมตร หรือ 50 คาลิเบอร์ 2 กระบอกหน้าและ 2 กระบอกด้านหลัง ระบบอาวุธปล่อยนำวิถี Evo C-RAM 11 ท่อยิง ในปี 2016 ได้ติดอาวุธพื้นสู่พื้นแบบ RGM 84D Harpoon Block 1C เพิ่มขีดความสามารถปราบเรือผิวน้ำพ้นระยะขอบฟ้าในการเดินทางทั่วแปซิฟิกและเอเชียด้วย ความสามารถของเรดาร์และอาวุธยังไม่จัดจ้านมากนัก สามารถจัดการกับโจรสลัดมีความสามารถแล่นออกทะเลเปิดระยะไกลได้ เน้นวิ่งเร็วมากๆ เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามขนาดกลางได้อย่างรวดเร็ว แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ใช้ในกองเรือเพื่อทดแทนเรือฟริเกตก็ได้เช่นกัน แต่อาจจะเทียบเท่ากับฟริเกตไม่ได้ 100% แต่ถ้าเป็นยามจำเป็นก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
Lone wolf, I'm a.